สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pitha Sweden พาแซบอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาพามาเก็บถั่วนะคะทุกคน ไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นกันหรอกเนาะ มันอยู่ไกลเนาะ สาก็ไม่มาช่วยค่ะ เราเก็บอยู่คนเดียว นี่ค่ะ เป็นถั่วพุ่มนะคะพี่น้องเจ้าค่ะ ก็นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยนะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยพี่น้อง เห็นไหมล่ะ ตรงนี้ใช่หมดเลยค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ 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 ว้าว ก็ได้เยอะอยู่เนอะ ได้เป็นกระสอบเนอะน่ะ อันนี้ยังไม่โตเนอะ ไม่เป็นไรนะ เราก็ไม่เอามันนะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ เอ้า แล้วก็พริก ได้กินอยู่แล้ว ปีนี้ปลูกถั่วพุ่มนะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ย ไปไหนล่ะ โอเค ได้เยอะอยู่นะทุกคนเจ้าขา เก็บก่อนนะคะ ขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ ว้าว มันก็มีเป็นเครืออยู่เด้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย ไม่มีมือกล้องมาถ่ายพี่น้อง พี่ตาก็ตั้งกล้องอยู่ไกลหน่อยนะ นี่ค่ะ ว้าว เยอะมากเลย อันนี้แก่แล้วนะทุกคน เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมล่ะ ถั่วของพี่ตา ของเพื่อนๆ FC ของพี่ตา เป็นถั่วพุ่มค่ะ โอ้ มันก็เป็นเครือขึ้นมา ปล่อยมันเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาใหม่ อันนี้ต้นหญ้าเราเตะทิ้ง นี่เป็นต้นหญ้า นี่ค่ะพี่น้อง ว้า นี่ก็มีอีกหนึ่งค่ะ พี่น้องมองไม่เห็นเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน ถ้าเราเก็บไว้ก็มันจะเก็บเปล่าๆนะ นี่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็มี โอ้ยไล่เป็นตะกร้าหนึ่งทุกคนเจ้าขา นะ นี่ค่ะ ตอนแรกเอากรรไกรจะมาตัดทีละอัน มันไม่ได้ดั่งใจทุกคน วันนี้แต่งตัวแบบสมๆนะคะทุกคนเจ้าค่ะ เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะเดินทางต่อ วันไหนวันอาทิตย์อะยังไม่ถึงไง ตอนนี้โอ้ตายตายตาย โอ้พี่น้องได้เยอะอยู่เด้บ้าบาบ บ้าบาบบ้าบุญ โอ้ my god ก็ตัดยากค่ะทุกคนเจ้าค่ะ เสียงจะอีแหงอีแหงอีแหงหน่อย พี่น้องเจ้าค่ะ ตายเจ็บหรอ พี่น้อง ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะถั่ว อันนี้เป็นผักหอมเปรย์นะคะหอมแป้น ลูกอันนี้หมดแล้วสามีเอากินโอ้ผลไม้ลงจะสุกแล้ว ลูกอันนี้อร่อยพี่น้องเจ้าค่ะ สีเหลืองๆนี่นะคะ เห็นไหมเนาะ น่าเห็นเนาะ เนี่ยสีเหลืองๆนี่อร่อย อันนี้ยังไม่สุกนะคะทุกคน เนี่ย จะเปรี้ยวอมหวานนะคะ เชิญเถอะ อะไรลูกอะไรนะจำไม่ได้ นึกชื่อไม่ออก โหสมองไม่แล่น พี่น้องเห็นลูกอันนี้ไหมจะสุกแล้วค่ะบลูเบอร์รี่ใหญ่ พี่ตาจะพาเก็บ พี่ตาจะพามาเก็บลูกสีเหลืองๆ เราไม่ต้องบอกชื่อก็ได้นะเราไม่รู้จักเท่าไหร่หรอก เราความจำสั้น สมองทื่อ กินกับไอศครีมนะคะทุกคนเจ้าค่ะ กินกับไอศครีมก็อร่อยนะกินกับ ตั้งแต่ข้างในก็เต็มนะพี่ตาเพิ่งปลูก เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะ มันเริ่มจะสุกแล้วแหละทุกคนเจ้าค่ะ ถ้าเราไม่เก็บก็นกก็มาเก็บกินนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน ลูกสีเหลือง ซูกินี่เราไม่เรามันไม่ได้มันไม่ผลนะไม่ได้ผลเนาะ มะเขือเทศก็เหมือนกันไม่ได้เลย เดี๋ยวจะตัดอันนี้เห็นไหมนะ ถ้าเราไม่เก็บกินก็อะไรมันกินไปแล้วแบบนี้ไง ทุกคนเจ้าค่ะถ้าเราไม่มาเก็บก็ นกมันก็ยังไม่กินนะ เพราะช่วงนี้อาหารนกมันเยอะ ทางไส้เดือนเอ่ยทางอันนู้นอันนี้เอ่ยมันเยอะเกิน วันนี้พามาเก็บผลไม้ป่านะพี่น้อง FC ไม่ได้บัดดีพี่น้อง FC เลย สวัสดีนะคะพี่น้อง FC ทุกท่านของพี่ตาพาแซ่บ พามาดูผลไม้ป่าของสวนพี่ตานี่แหละ นี่ค่ะมะยมฝรั่ง สุกแล้วค่ะทุกคนเจ้าค่ะ เก็ดพันเลยเก็ดฟันเลยเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ตาพับขากล้องขึ้นหน่อยจะได้ไม่เกะกะ ผมก็ให้จับกล้องก็จับไม่เป็นพี่น้อง ทุกคลิปนะพี่ตาจะทำคนเดียวหมดเลยนะทุกคนเจ้าค่ะ พี่ตาเก่งไหมล่ะคะ ทุกคลิปพี่ตาจะตั้งกล้องเองหมดเลยค่ะเห็นไหมล่ะมะยมฝรั่ง เริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมันฝรั่งนะ ปีนี้สตรอเบอรี่ไม่ได้กินทุกคนเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะรื้อทำใหม่ ไม่แน่นะอาจจะไม่ได้ทำก็ได้นะ เพราะว่า พี่ตาจะขายบ้านนะคะทุกคนเจ้าค่ะเพราะว่าเดน อะไรเขาเรียกอะไรนะ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า ränta มันสูง ränta มันขึ้นแล้วค่ะเมื่อก่อน ränta มันเริ่มถูก เขาเรียกเงินอะไรนะ นี่ เงินประกันเหรอ เงินอะไรไม่รู้นะมันเริ่มถูกลงหรือว่าอะไรนะเมื่อก่อนมันแพงเกินไม่มีคนซื้อบ้านขายบ้านเท่าไหร่นะมัน ภาษีเหรอ เอาดอกไม้รดน้ำค่ะทุกคนเดี๋ยวให้มันอมน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาตั้งๆ เผื่อเราไม่ได้อยู่หลายวันมันก็จะ นี่ค่ะ นี่ต้นหมอนของพี่ตา พี่ตาว่าจะตัดให้มันลง เดี๋ยวปีหน้าจะได้แตก เหมือนอยู่ปูเสื่อแบบนั้นเหมือนอยู่บ้านนอกนะทุกคนเจ้าค่ะ สนามหญ้าปูเสื่อแล้วนั่งเล่นกันนะ อันนี้เป็นใบย่านางกับ โทษที ต้นย่านางว่ะมันจะเป็นหรือเปล่าเนาะจะรอดไหมกับอันนี้นะหญ้าเอ็นยืดนะคะ มันออกมาพี่ตาเลยขี้เกียจถอนมันเลยไม่ถอนเนาะ คลิปนี้ก็มาสนุกสนานกันเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ แล้วก็จะเจอกันคลิปหน้าด้วยคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าพี่ตาจะพาไปไหนเนาะ FC ของพี่ตาสวีเดนพาแซบ เราให้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่รู้เรากลับมาตายหรือเปล่าไม่รู้เนาะเราก็มีน้ำท่วมไปหมดเลย เราไป semester อาทิตย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะพี่ตาจะพาไปไหนมั่งเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศสวีเดนตอน 3 โมงเย็น ค่ะ
มะยมฝรั่งกับ
ไปก่อนนะคะ
ลูกอะไรไม่รู้พี่